สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการดีๆนะคะ รายการหลวงพ่อตอบปัญหารายการที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะออกอากาศทุกวันเสาร์ทางสถานีดาวธรรมค่ะดิฉันสิปางบุญแต่งพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะคะ ทางรายการได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณหรือหลวงพ่อทัตตชีโวมาเป็นผู้ไขปัญหาและวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆด้วยธรรมะ ค่ะคำถามของเราในวันนี้นะคะจากแพทย์หญิงกาญจนาชัยกิติศิลป์ค่ะท่านเป็นแพทย์ทางสูตินรีเวชนะคะ อย่างที่ทราบกันค่ะว่าคุณหมอสูนั้นจะเกี่ยวข้องกับการให้กำเนิดบุตรนะคะดูแลครรภ์ ซึ่งคุณหมอก็จะมีปัญหาคาใจแล้วก็มีความวิตกกังวลมากมายเกี่ยวกับทางด้านวิชาชีพของท่านนะคะ ว่าที่ บางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำลงไปนั้นถูกต้องตามหลักศีลธรรมและจรรยาแพทย์หรือไม่นะคะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเช่นเมื่อเด็กคลอดออกมาแล้วเสียชีวิตในทันทีหรือว่าพ่อแม่ของเด็กต้องการให้เอาเด็กออกก่อนกำหนดนะคะเนื่องจากว่าเด็กไม่สมประกอบในกรณีนี้คุณหมอควรจะทำให้หรือไม่นะคะซึ่งก็เป็นประเด็นปัญหาที่น่าสนใจทีเดียวค่ะก็ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านไปรับฟังคำชี้แนะและการแก้ปัญหาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวของเราเลยค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกชื่อกาญจนาชัยกิติศิลป์เป็นหมอสูเจ้าค่ะ วันนี้ลูกมีปัญหาจะมากราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นปัญหาที่ลูกพบบ่อยๆในที่ทำงานเจ้าค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะ เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการที่จะตรวจหาความสมบูรณ์ของเด็กในครรภ์ตั้งแต่อายุครรภ์ยังอ่อนๆเจ้าค่ะ การตรวจเราก็จะพบความผิดปกติตั้งแต่ทางกายตั้งแต่น้อยๆจนถึงมากๆจนไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดนะเจ้าค่ะหรือความผิดปกติทางสมอง เช่นปัญญาอ่อน ในกรณีเช่นนี้ค่ะพ่อแม่เด็กก็อยากจะให้เอาเด็กออก ในฐานะที่ลูกเป็นหมอ และในฐานะที่ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน ซึ่งเข้าใจกฎแห่งกรรม อยากจะขอคำแนะนำหลวงพ่อถึงแนวทางปฏิบัติ แล้วก็คำอธิบายที่จะให้กับญาติคนไข้เจ้าค่ะ
คุณโยม ก่อนอื่นนะต้องรู้ ถึงเรื่องกฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนาให้ดี ในกฎแห่งกรรมนะ มันเป็นเรื่องที่พัวพันกันข้ามภพข้ามชาติทีเดียวแต่ว่าคนส่วนมากไม่รู้ ในฐานะที่คุณหมอมาประกอบอาชีพนี้ จำเป็นจะต้องรู้ทำความเข้าใจให้ละเอียดอยู่ในระดับที่อธิบายให้คนไข้ของคุณ หมอนะฟังได้เข้าใจได้ ปัจจุบันนี้เราได้ยินคำอยู่คำหนึ่งคือคำว่า กรรมพันธุ์บางทีก็พันธุกรรม สลับกันไปสลับกันมา ถ้าใช้คำว่าพันธุกรรมแล้วค่อนข้างจะเป็นเรื่องของทางวิชาการทางโลกโลกเขาหน่อย พูดถึงคำนี้เมื่อไหร่ก็จะนึกว่าการที่คนป่วยคนไข้ เกิดมาจากเจ้ายีนเจ้าโครโมโซมหรือ DNA RNA ในร่างกายนะ มันจับคู่กันผิด มันก็เลยทำให้เกิดพิกลพิการแล้วก็ เป็นโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา ถ้าพูดอย่างนี้ จะไม่ได้ความรู้เกี่ยวกับกฎแห่งกรรม ก็คิดว่าที่คนป่วยคนไข้ก็เพราะลมเพลมพัดอะไรไปทำนองนั้นมันฟลุกไปจึงเป็นอย่างนั้นมันโชคร้ายจึงเป็นอย่างนั้น แต่ว่า ในพระพุทธศาสนาเราใช้คำว่ากรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์คือมีกรรม เป็นเผ่าเป็นพันธุ์ใครมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันนี่แสดงว่า มีกรรมใกล้เคียงกันทีเดียวเป็นเผ่าเป็นพันธุ์จึงมาเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ เอาในเชิงบวก ในกรณีที่ เคยสร้างบุญร่วมกันมาเคยทำบุญทำทานร่วมกันมาข้ามภพข้ามชาติ คุณพ่อคุณแม่ มาชาตินี้ก็มาร่ำรวยด้วยอำนาจ ทาน ที่ทำเอาไว้ สวยด้วยหล่อด้วยแข็งแรงด้วยด้วยอำนาจศีลที่รักษาเอาไว้ แล้วก็ฉลาดด้วยด้วยอำนาจของการทำภาวนาการศึกษาธรรมะข้ามภพข้ามชาติมา เอาว่าพ่อแม่นี่ดีครบเครื่อง ทีนี้เมื่อชาติที่แล้วแล้วมาก็ เวลาไปทำทานรักษาศีลทำภาวนาอย่างที่ว่านี้ก็ชวนลูกเต้าไปด้วย เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาเขา ตัวเองมีบุญมาเกิด ในโลกนี้ไม่เกิดเปล่าแล้ว ไอ้เจ้าลูกที่มีบุญก็ตามมาเป็นลูกอีกด้วย ชาตินี้ก็เลยได้ลูกแก้วสมใจนึก ก็เป็นที่ปิติยินดี คราวนี้ด้วยแรงกรรมอีกเหมือนกันแต่เป็นกรรมฝ่ายลบ เช่น ไอ้เจ้าลูกมันจะกินเหล้า พ่อแม่ ก็ เตรียมทีเดียวเตรียมกับแกล้มให้นะ ถ้ากินเหล้าร่วมวงกันก็เกิดมาชาตินี้ก็คง ปัญญาอ่อนร่วมกัน แต่ว่าเนื่องจากพ่อแม่นั้นไม่ได้กิน เพียงแต่ว่าเตรียมกับแกล้มเอาไว้ให้มีเบียร์ มีโซดามีเหล้าก็แช่ให้ไว้เย็นเจี๊ยบทีเดียว ส่งเสริมให้ลูกกินเหล้า เมื่อเป็นอย่างนี้เข้าถึงเวลา ไอ้ลูกบาปนี่มันก็ตามมาเกิดนะ ส่อแววปัญญาอ่อนตั้งแต่อยู่ในท้องนะทีนี้ ถามว่าถ้าไปเอามันออกไปทำแท้ง ก็ไม่อยากจะได้หรอกเลี้ยงเด็กปัญญาอ่อนมันสนุกเมื่อไหร่ ถามว่าทำอย่างนี้นะ เรามันจะพ้นบาปไหมไม่พ้น เพราะว่าที่มันมาเป็นลูกเราเนื่องจากเรานะไปสนับสนุนให้มันกินเหล้า ไปทำกรรมยังไงไว้มันก็ต้องทนรับไปเถอะ เลี้ยงมันไปมัน ชาติใดชาติหนึ่งมันหมดกรรมก็จบกันไปถ้ายังไม่หมดกรรม มันก็ยังตามมาเป็นลูกเงี้ยอีกกี่ชาติยังตอบไม่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยจนกว่าจะหมดแรงกรรม จนกว่ากรรมที่เป็นบุญในอดีตเนี่ยมันจะตามมาทัน อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นไปในวัฏฏะสงสารมันเป็นอย่างนี้ เมื่อมันวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ไอ้เจ้า คนนี้เนี่ยขณะที่อยู่ในท้องเรารู้แล้วว่ามันจะปัญญาอ่อน เราก็เลยทำแท้งซะเลย ทำแท้งงวดนี้นะหนึ่งนะเราเอง ก่อเวรฆ่าสัตว์ขึ้นมาใหม่เลยฆ่าคนเลยแหละ สอง ไอ้เจ้าเด็กคนนี้ซึ่งอดีตคือลูกเรานั่นแหละ มันก็จองเวรเราด้วยนะจะไปตามฆ่าตามล้างตามผลาญเราในภพต่อๆไปข้างหน้าโน้น สาม บาปเก่าที่เกิดจากการเราสนับสนุนให้ไอ้เด็กคนนี้หรือไอ้ลูกเราในชาติที่แล้วมันกินเหล้า มันก็ยังไม่หมด และไอ้ลูกของเราคนนั้นน่ะมันก็ยังใช้เวรใช้กรรมที่กินเหล้ามันมายังไม่หมดอีก เมื่อมันจะ เวรเก่าก็ยังใช้ไม่หมดมาถูกฆ่าแล้วก็จองเวรเราอีกด้วยคราวนี้เรื่องมันจะไปจบกันตรงไหนละโยมเอ้ย เรื่องยาวแล้วทีนี้ได้คู่กัดใหม่นะ เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราเป็นหมอเนี่ย ก็ต้องอธิบายเรื่องบุญเรื่องบาปให้เขาเข้าใจ ไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาก็จะให้ฆ่าลูกเขา แล้วเราเองเป็นหมอก็เป็นหมอปาณาติบาตหมอเพชฌฆาตนะทีนี้ ไม่คุ้มเลยที่อุตส่าห์มาเรียนวิชาแพทย์ ซึ่งอยู่มัน ในจรรยาของแพทย์แล้วมันต้องอยู่ในพื้นฐานของเมตตากรุณา แต่ตอนนี้จะเป็นพญามัจจุราชเองผิดจรรยาบรรณห้ามทำเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่คุณหมอจะต้องทำความเข้าใจ ให้พ่อแม่เขาทราบนะ แต่ในกรณีที่ มันพิการเล็กๆน้อยๆปากมันจะแหว่งเพดานมันจะโหว่ อะไรทำนองนั้นขณะนี้นะมันมีทางการแพทย์เจริญมากนะ มันมีวิธี แก้ไขได้เยอะซึ่งกรณีนี้มันก็คือกรณีที่เป็นเศษเวรเศษกรรมของไอ้เจ้าเด็กที่อยู่ในท้องมันนะ ก็อนุญาตให้มันเกิดมาหน่อยเถอะ และอาจจะลำบากในการเลี้ยงดูมันแต่ถือว่า ช่วยมันหน่อย ให้มันได้ใช้เวรใช้กรรมของมันให้มันหมดไป แล้วเราในฐานะที่เป็นคนใจบุญชาตินี้ตั้งใจสร้างบุญกุศลให้เต็มที่ แล้วก็ประคับประคองไอ้เจ้าเด็กนี่แหละ ถึงแม้มันจะปัญญาอ่อนจะอะไรก็ตามจะพิกลพิการไงก็ตามทีถึงเวลาเราทำบุญทำทาน เอามาเป็นตักบาตรทำบุญด้วย มันก็ได้บุญมาสักหน่อยหนึ่งมันก็ยังดี ดีกว่าไปฆ่ามันหรือดีกว่าปล่อยให้มันทนทรมานทรกรรมเพียงอย่างเดียว เรา ตักบาตรเอามันไปตักด้วยมันรู้ไม่รู้ก็เป็นกิริยาบุญติดตัวมันไป เราสวดมนต์ไหว้พระก็จับมันสวดด้วย เอามันกราบพระกราบพ่อกราบแม่กราบปู่ย่าตายายทำมันไป มันก็พอได้บุญเล็กๆน้อยๆสะสมไป แล้วมันก็จะทำให้มันหมดเวรได้เร็ว ถ้าอย่างนี้ ก็สมละ ที่เรา เป็นหมอทางกายด้วยแล้วก็เป็นหมอทางใจไปด้วย ถ้าทำอย่างนี้ ความเป็นหมอของเราเนี่ย มันคุ้มคือ ในการประกอบอาชีพเราก็ได้เงินของเราเต็มที่ และในเวลาเดียวกัน เราให้ความรู้เป็นธรรมทานไป เราก็ได้บุญเต็มที่ ช่วยให้เด็กในท้องไม่ตาย มันก็ได้บุญ ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นมันก็มีโอกาสชดใช้กรรมเก่าของมันไปจนกว่าจะหมด ส่วนพ่อแม่ ก็ได้รับความรู้ธรรมะตั้งแต่นี้ไปก็จะได้ระมัดระวังตัวเอง ไม่ ก่อเวรก่อกรรม มีแต่จะทุ่มเทสร้างบุญสร้างกุศลให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าอย่างนี้นะคุณหมอจะเป็นเหมือนอย่างกับเทวดานั่นแหละมาโปรด มนุษยชาติในโลกนี้ เป็นหมอตลอดชีวิตก็ได้บุญตลอดชีวิตเงินก็ได้บุญก็ได้ ไปที่ไหนก็นำความร่มเย็นเป็นสุขไปที่นั่น ส่วนเจ้าคนไข้ดื้อๆยังไงยังไงมันก็จะฆ่าลูกในท้องมันให้ได้ คุณหมอ อย่าไปทำนะ ถ้าเตือนไม่ได้สอนไม่ได้โปรดไม่ได้ก็ให้เขาไปหา ยมบาลท่านอื่นเถอะหมออย่าเป็นยมบาลเองก็แล้วกัน หลวงพ่อขอฝากเอาไว้แค่นี้นะ
อีกปัญหาหนึ่งเจ้าค่ะหลวงพ่อ ในบางครั้งเนี่ยนะคะคนไข้ตั้งครรภ์ปกติมาตลอดนะเจ้าค่ะแต่พอถึงตอนใกล้ๆคลอดหรือตอนที่คลอดมาทันทีทันใด เราก็พบว่าเด็กเสียชีวิตโดยเราตรวจไม่พบสาเหตุของการเสียชีวิตเลย ซึ่งในกรณีเช่นนี้พ่อแม่ก็จะเสียใจแล้วก็ไม่พอใจ พลอยโกรธมาถึงหมอด้วยแล้วค่ะ อยากจะขอความกรุณาหลวงพ่อว่า เราจะมีคำอธิบายยังไงพ่อแม่ถึงจะเข้าใจแล้วก็สบายใจเจ้าค่ะ
พุทธศาสนาท่านสอนเราแล้วว่าชีวิตนี้นะเป็นทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ แต่ว่า คนในโลกนี้นะมักจะเผลอขนาดมานับถือพุทธศาสนาแล้วก็ตาม คนในโลกนี้เห็นนะ ว่าความแก่เป็นทุกข์ไม่อยากแก่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์ไม่อยากเจ็บป่วยไข้ ความตายนี่เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเกิดมาแล้วไม่มีใครอยากตาย แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวโลกมองไม่เห็นต้องอาศัยคุณหมอเนี่ยนะคือ ความเกิดก็เป็นทุกข์ มนุษย์นะมองตรงนี้ไม่ค่อยจะออกกันเพราะฉะนั้น พอถึงวันคล้ายวันเกิดทีแล้วโอ้โห ฉลองกันเพียบเลย และอีตอนฉลองเนี่ยนะบางที ไม่ได้ฉลองที่เป็นบุญด้วย คือแทนที่จะทำบุญทำทานฉลองวันเกิดเปล่าหรอก เลี้ยงเหล้าฉลองเอาบาปมาตัดรอนชีวิตของตัวเองซะนี่ เอาทุกข์มาเพิ่มให้กับตัวเองนี่ชาวโลกเขาเป็นกันอย่างนี้ คุณหมอเองก็ทำคลอดไปเยอะ เคยเห็นมั้งว่าไอ้เด็กที่มันคลอดออกมาแล้วมันหัวเราะอึ๊ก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 มันน่ะไม่มีหรอก มีแต่แหกปากร้องจ้าออกมาเท่านั้นแหละ ทำไมล่ะมันได้ร้องร้องเพราะสุขนะ ร้องเพราะสุขจ้าอย่างนั้นน่ะไม่มี ร้องเพราะทุกข์นะสิ เพราะฉะนั้นขณะที่พ่อแม่เขาฝากครรภ์นั่นน่ะมันต้องพูดเรื่องนี้ให้เขาเข้าใจ ว่า เกิดแก่เจ็บตายนี่ทุกข์ ความเกิดนั่นแหละตัวทุกข์นั่นแหละ ปูพื้นไว้เลยปลอดภัยไว้ก่อนนะเราอ่ะ มันเจ็บนะ แล้วมันมีโอกาสตายได้ว่ากันตั้งแต่ต้นแต่ยังไงก็ตาม หมอจะทำให้ดูแลให้สุดฝีมือ พูดอย่างนี้กันตัวเองไว้ก่อนแล้ว ไอ้อย่างนี้ไม่ถือว่า เราทำให้ แม่ จิตใจเศร้าหมองหรือท้อแท้เปล่า นี่เป็นความจำนี่มันเป็นความทุกข์ประจำชีวิต แล้วมันก็เป็นความจริง ประจำโลก ให้แม่ให้พ่อก็ทำใจตรงนี้ซะก่อน แล้วต่อไปนะเราจะได้มีอะไรเกิดขึ้นก็เอาตัวรอดได้ง่าย แล้วก็นอกจากเราตัวรอดได้ง่ายแล้วยังไม่พอ พ่อแม่เขาก็จะได้ไม่ผิดหวังจนเกินไป ตีประเด็นตรงนี้ให้ชัดก่อนนะคุณหมอนะ ในขณะที่ดูแลคนไข้ ที่เขาตั้งครรภ์อย่างนี้นะเราก็ให้กำลังใจเขา เป็นการป้องกันไว้ชั้นทำไง คุณนะ ตอนนี้นะ คนเดียวนะแต่ว่ามีสองชีวิต ในตัวคนเดียวนะมีสองชีวิต เพราะฉะนั้นจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็ตามรู้ไว้ มันมีผลกระทบนั้นมันเป็นกรรมเท่านั้นแหละ ยกตัวอย่าง เอากรรมบวกก่อน แม่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน นั่งสมาธิก่อนนอนรักษาอารมณ์ดีๆไม่โกรธใครเลย ทั้งวันทั้งคืน แม่น่ะ อิ่มเอิบใจตลอดมีบุญมาเลี้ยงใจตลอดถ้าอย่างนั้นเจ้าเด็กในท้องมันก็พลอยมีบุญไปหล่อเลี้ยงด้วยเพราะเลือดทุกหยดทุกอย่าง ที่ในตัวแม่นั่นน่ะมันเป็นเลือดที่ พอเหมาะพอควรเป็นเลือดที่สะอาด ไปหล่อเลี้ยงชีวิตลูก ตรงกันข้าม แล้วถ้าแม่กินเหล้า แม่สูบบุหรี่ล่ะ รวมทั้ง <laughs> แม่โดนพ่อเตะมาด้วยล่ะ ถามมาแล้วลูกมันจะเป็นยังไง แม่ก็บอบช้ำลูกก็ยิ่งช้ำชอกหนักเข้าไป เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่แม่จะต้อง ถนอมตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็ อยู่ในบุญที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มีโอกาสทำทานรักษาศีล ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตเป็นทางทำเถอะ นั่งสมาธิเยอะๆทำเถอะ นี้ก็เป็นหลักประกันว่า แม่ก็จะสุขภาพดี ลูกก็จะมีโอกาสที่เจ็บไข้ได้ป่วยตายกระทันหันตอนคลอดยากหน่อย แต่ว่า มันจะประกันได้ 100% หรือไม่นะไม่มีใครตอบได้ เพราะอะไรตอบไม่ได้ เพราะว่าแรงกรรมนะ ไม่มีอะไรต้านทานนะ ถ้าเจ้าเด็กคนนี้มันมีกรรมหนักๆข้ามภพข้ามชาติมาประเภทที่ว่า เคยฆ่าสัตว์เพิ่งจะเกิดใหม่ๆหรือเคยฆ่าคนที่เขาตั้งครรภ์อยู่ถ้าเขามีเวรตรงนี้ถึงคราวเขาจะเกิดเขาก็จะเจอบ้างแหละ ไม่มีใครฆ่ามันก็จะมีเหตุให้ตายปุ๊บปั๊บได้เหมือนกันไอ้นี่มันเรื่องของกรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้นะ ว่าชีวิตของคนนะ มันไม่ได้ยาวเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็น10 ปี20 ปี100 ปีอย่างที่ใครคิดหรอก อายุจริงๆของมนุษย์นะเป็นช่วงๆคือช่วงละ หายใจเข้า หายใจออก ก็คนเรานะหายใจเข้าทีนะมันยาวสักแค่ไหนล่ะ หายใจออกทีนะมันจะยาวสักเท่าไหร่ล่ะ แต่นั่นแหละไอ้สั้นๆนั้นนั่นคืออายุจริงของมนุษย์ แล้วก็มนุษย์ก็ต่ออายุตัวเองเหมือนกับต่อวีซ่านะต่อเป็นช่วงช่วงช่วงและลมหายใจเข้าออก นี่คือข้อแท้จริงไม่ใช่เท็จจริงนะ นี่คือข้อแท้จริงของชีวิต ความตายน่ะ ไม่มีเครื่องหมายบอกให้รู้ล่วงหน้า เห็นกันตอนเช้าตอนสายตายก็มี เห็นกันตอนสาย ตอนบ่ายตายก็มี เห็นตอนบ่ายนั่นแหละ คุยกันอยู่ตอนเย็นตายแล้วก็มี เห็นกันตอนเย็นอ้าวตกกลางคืน โทรศัพท์กริ้งกลางมาบอกว่า ตายซะแล้ว มันเป็นอย่างนี้ ความตายไม่มีความหมายหรือไม่มีเครื่องหมายบอกให้รู้ล่วงหน้าคือ ไม่มีใครบอกได้หรอกว่าหนึ่งเมื่อไรจะตาย มันขึ้นอยู่กับบุญในตัวเขา มันเหมือนน้ำมันตะเกียงนั่นแหละน้ำมันหมดมันก็ดับวุบไป จะหมดบุญเมื่อไร มันก็ตาย แต่น้ำมันน่ะเรายังเอาเครื่องไปชั่งไปตวงไปวัดได้ว่ามันมีอยู่กี่ลิตรมีอยู่กี่ซีซี มีอยู่กี่หยดกี่อย่างส่วนบุญในตัวมีเท่าไหร่หาเครื่องวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งนะ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สองจะตายที่ไหนก็ไม่รู้ บางคนนะอุตส่าห์เตรียมเลยนะ ทำโลงเอาไว้อย่างดี เปล่าไม่ได้ใช้หรอก มันไปตายที่ต่างประเทศผลสุดท้ายโลงที่เตรียมไว้ที่เมืองไทยยังไม่ได้ใช้นะต้องเผาที่โน่น ตายด้วยอาการอย่างไร ก็ไม่มีใครรู้อีก ความตายไม่มีเครื่องหมายอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็เล่าให้คนไข้ฟังจะโดยตรงโดยอ้อมไม่ต้องจำเพาะเจาะจงไปถึงไอ้เจ้าเด็กที่จะเกิดแต่มันจะตายหรือไม่ตายแต่คุยกันเป็นธรรมะธรรมโมว่า กันไปให้อุ่นใจให้ชื่นใจแต่ในเวลาเดียวกัน ก็ชวนให้เขา ให้คนไข้นะ รู้อะไรรู้จักความจริงของชีวิตพูดง่ายๆนี่คุณหมอกำลังจะสอนอริยสัจให้กับคนไข้เท่านั้นเนี่ย ว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตายเป็นของประจำโลกทีเดียว ค่อยคุยค่อยให้เขาซึมซับไปแล้วในที่สุดเขาจะรับได้เตรียมใจได้ ว่า ถ้า ลูกของเขาคลอดออกมาแล้วมันตายเขาก็ยอมรับได้ว่ามันอยู่กับบุญกับกรรมของเด็กด้วยแม่ก็สุดฝีมือแล้วประคองครรภ์มา หมอก็สุดฝีมือแล้วดูแลรักษามาแต่กำลังของมันมีเท่านั้นจะไปโทษใครล่ะ ทำใจเข้ามาด้วยกันทุกฝ่ายยิ่งกว่านั้นคุณหมอนะ แนะนำคนไข้เขาด้วยแนะนำแม่เด็กนั่นแหละ ให้หัดสวดมนต์ ให้หัดไหว้พระ ให้หัดตักบาตรทำบุญทำทานให้หัดปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอันนี้ ลูกได้บุญด้วยนะ เหมือนอะไรถ้าแม่สวดมนต์แล้วลูกก็ชุ่มชื่นอกใจด้วยนะ หรือ ถ้าแม่กินเหล้าแม่เมายังไม่พอนะลูกเมาด้วยนะ แม่โกรธนี่ขนาดตั้งครรภ์เอ้ยเลือดมันก็ร้อน ไม่ว่ายีนไม่ว่าโครโมโซมในตัวนั่นแหละมันวิปริตวิบัติหมดละแล้วมันจะมีโอกาสกระทบกระเทือนถึงลูก ให้ความรู้ทางธรรมอย่างนี้ให้เต็มที่กับแม่เขา แล้วหลวงพ่อมั่นใจนะคุณหมอ ไม่ได้โดนฟ้องเพราะว่าลูกเขาคลอดมาแล้วตายปุ๊บปั๊บหรอกเชื่อ
ชีวิตทุกชีวิตล้วนมีค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนชราก็ตามค่ะ การที่เด็กเกิดมาแล้วไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบนะคะ ก็ใช่ว่าจิตใจของเขาจะพิกลพิการไปด้วยนะคะ การที่เรามอบความรักและความเอาใจใส่ให้กับเด็กอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เด็กเติบโตขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ทั้งกายและใจค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดถ้ามีปัญหาทั้งในเรื่องส่วนตัวหรือว่าในเรื่องการงานหรือปัญหาที่เกี่ยวกับธรรมะนะคะ อยากจะเรียนขอคำแนะนำจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวก็ส่งคำถามของท่านเข้ามาได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ และอย่าลืมกลับมาพบกับรายการหลวงพ่อตอบปัญหา รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะ ได้ทุกวันเสาร์ทางสถานีดาวธรรมนะคะ วันนี้ดิฉันสิปางบุญแต่งขอลาไปก่อน อนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วย สวัสดีค่ะ